สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับ หรือ Lilight Hearthstone ช่อง Hearthstone Indie Indie นะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ ตอนนี้พี่ย้ายไป stream ที่ Facebook แล้วนะครับ ก็เป็น facebook dot com slash lilighths นะครับ stream ตั้งแต่ หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ เวลาเดิมเนาะก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจใน live stream นะครับ ก็สามารถไปดูทาง Facebook ได้นะครับ หรือว่าจะรอทาง YouTube ก็ได้นะครับ เป็น live stream ย้อนหลังนะครับ ก็จะทำการตัดพวก Dead Air จากการ live stream ออกนะครับ แล้วก็มาลงใหม่ให้ทาง YouTube นะครับเนาะโอเค แล้วก็ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ระหว่าง Facebook กับ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ติดตามไปทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ขอบคุณมากครับ แล้วก็ก็ยังไงขอให้สนุกกับคลิปนะครับนะครับ ก็วันนี้ deck ที่เราจะเล่นนะครับ เป็น deck อินดี้นะครับ ก็ใครที่เอ่อเอาไปเล่นนะครับ ก็ พิจารณานิดนึงนะครับ ถ้า dust เหลือก็ craft มาเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้า dust ถ้า dust ไม่มีถ้า dust มีพอประมาณนะครับ ไม่ได้มีเยอะเหลือเฟือนะครับ ก็ไป craft deck meta เล่นนะครับอ่ะ deck นี้นะครับเรานิยมเป็นเราจะเน้นเป็น deck token นะครับ จะมีแบบพวกโทเค็นโปรยบอร์ดเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ จะมีพวก พรานตามกลิ่นซินโดโรนะครับ เรามีรังหนูนะครับ เรามีตัวหนูขนาดใหญ่พิเศษนะครับ แล้วก็มีตัวที่เล่นกับโทเค็นนะครับ พวก buff ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนักเป่าขลุ่ยแห่งซอมวินนะครับ เรามีตัวช่างตีเหล็กแห่งบาเรนจ์นะครับ อ่า แล้วก็มีทูตโลหิตนะที่คอยกินศพบนมือนะครับ แล้วก็มีราชาหนูนะครับที่เป็น legend ของชุดนี้นะครับ ซึ่งไม่มีคนเอาไปเล่นเลย ไม่รู้ทำไมนะครับ ไม่รู้ทำไมเนาะ ก็เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับอ่าสวัสดีเรือนมานัสด้วยนะครับสวัสดีเจษฎาพรวาดีด้วยนะครับอ่ะนะครับโอ้โหนี่ตามมาจาก YouTube เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับน่ารักกันมากๆขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ตามมานะครับ ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวก็เปิด tracker แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับเพราะเวลาเราค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับอ่า อ่า
อาลิเรีย พบกับเนมซี
มาสนุกกันดีกว่า
เห็นไหมมันยังบอกว่ามาสนุกกันดีกว่า
ฉันคุกเข่าให้กับพลังอำนาจแห่งเหล่าเอลฟ์
อันนี้เราไม่เก็บได้ไหมเพราะว่ามันไม่มีต้นยิงใช่ไหมอ่าเราเล่นอย่างนี้แล้ว turn สองเราคอยลงอันนี้ เข้มข้นบอกเลยว่าเข้มข้นข้นคัก สวัสดีครับพี่สอนซื้อซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ มาไลฟ์ในนี้เหรอครับใช่ครับสวัสดี การนิสอนด้วยนะครับสวัสดีเก๋นะครับเก๋ณัฐพงศ์นะครับ เชียใส่ quest มาเลยวะ ใส่หนูเข้าไปใส่ไอ้ใส่อะไรว่าอะไรเหยินเหยินเหยินมอมเหยินมอมเหยิน อืม อือหือจับไปดีครับ
หนึ่งสองสามแล้วตามข้ามา
เป่าคุย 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 นักเป่าคุยแห่ง Stormwind นะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องเบียร์ด้วยนะครับ วีวีนัสนะครับ อ้าวและวันนี้เรา เน้นน่ารักนะครับ เอาเย็นเลือกไม่ถูกเลย ติดอาวุธปะล่ะ ติดอาวุธกูบัฟนะ คิดนาน คิดนาน คิดหนัก คิดนาน คิดหนัก บอกเลย คิดนาน คิดหนักตัวนี้ ถึงว่าทำไมเมื่อวานไม่เจอเมื่อวาน อ๋อ โอเคครับ
เกราะจ้าเกราะมือสองสภาพดี
โอเค อุ้ย มันมันเกมมิ่งปะเนี่ย ต้องเอานี้ยิงก่อนแล้วก็จึบจึบตัวนี้ตายพอดีไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยากบัฟเยอะๆ อยากบัฟเยอะๆ เอ่อ เธอหน้ามันมี บึ้มบึ้มอ่ะ บึ้มบึ้ม ต้องระวังด้วย บึ้มบึ้ม อ่า เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะนี่ไป เธอ เธอนี่มันจะมีบึ้มบึ้ม มีแบบปาดปาดปาด เราเน้นแบบรู้ดี รู้ดีรู้มากตัวนี้ เอาจั่ววะ เชี่ยเด็กมันไม่ยอมว่ะ โอเค หมดยัง หมดยัง จะไปต่อแล้วนะ โอเค ถ้าเราจั่วสัตว์ขึ้นมา ถ้าเราจั่วสัตว์ขึ้นมา มันจะได้เหยินได้ เออเราจะได้เหยินอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ตัวอื่นไม่ใช่สัตว์ มีแค่หนูอะ หนูก็เหยินตอนเนี้ย มีหนูก็เหยินกับตัวนี้ อ่า เรียกเหยินได้ไหม พี่ให้ตังกินนม อยากรู้เหตุผลทำไมมา stream ที่นี่ครับ เพื่อ อ่า เตรียมการสำหรับโปรเจกต์ใน ภายภาคหน้าครับ อ่า มันยังบอกไม่ได้อ่ะ มัน มัน มันเป็นความลับแต่ว่าเป็นการเตรียมการเพื่อโปรเจกต์ภายภาคหน้าละกันนะครับ โอเคนะครับ พีทเมื่อวานนะได้มาเลย แต่ต้องคราฟเลเจนด์สองใบเมื่อวานเป็นเด็กอินดี้อ่ะ อย่าไปซีเรียสมากนะครับ อือฮะ เราต้องบุกให้ไวกว่านี้ป่ะจริงๆแล้ว
รีบแล้ว
ตีเข้าไป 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 ตีเข้าไป
เสร็จแล้ว
เออเห่าหอนเห่าหอน เชี่ยหนูเจ็ดตัว เดี๋ยวนะ ต้องมีบอร์ด something นี่ไงมันกากมันกากเด็กมันรู้เด็กมันรู้ เด็กมันรู้ดีจริงๆ ตึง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  อุ๊บอิบเก่งสวัสดีครับสวัสดีพีรพงษ์ด้วยนะครับ
เสร็จแล้ว
จัดไปหนูเจ็ดตัว หนู ได้ยินไหมว่าเสียใคร ไอ้เจ็ดใบเวลาเพื่อนสักหน่อยนะสักหน่อยนะ สักหน่อยนะเจ็ดตัวเองเบาๆ เชี่ยมันช็อตว่ะ
มาทวงงั้นเหรอ
เชี่ยมันจัวมันจัวมันเป็นทำการจัว เหลือสิบเอ็ดใบ ฮิวเข้าไป ติดอาวุธเข้าไป ติดเสือเข้าไป
เกราะจ้าเกราะ
ติดเกาะเข้าไป
ดี
อือบอกเลยนะขวัญใจชำรุดมนุษย์ค้างคาว ห้าสามสิบห้า สิบห้า damage อ่ะพ่อคุณตับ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 เลยนะ ต้องเอาอ่ะจังหวะนี้ต้องเอาอ่ะ
ดาบ โล่ ขวาน อยากได้แบบไหน
มั่งนะ
เตรียมอาวุธ
เร็วเข้ารีบเลย
ดุดันบอกเลยว่าดุดัน ดุดันก็มาดิขาว้าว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 แล้วแล้วมันยังไงล่ะครับแล้วมันยังไงล่ะครับ แล้วเข้มข้นบอกเลยว่าเข้มข้นแบบดีกิตตนัยด้วยนะครับอ้าวตึง <laughs> อยู่ๆก็ตึงเฉย <laughs> เชีย burn ว่ะมีการ burn ว่ะ เฮ้ยไม่ burn ไม่ burn ไม่รู้จักค่าแน่เลย เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้บรึม โอ้โหดูดูเหนื่อยอ่ะ เฮ้ย กดปุ่มแตกกันนะเรียบร้อยซุยไซ ซุยไซไปเลยจ้า เป็นไง นับเลยนะครับแม่ช่องนี้เกมแรกเขานับกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าเล่นจริงจังเล่นอินดี้เล่นจริงจังอะถ้าแบบเราเล่นดีอะเราก็ไม่มีข้ออ้างถูกไหมเออเราก็เล่นได้ถูกป่ะ เออเกมแรกนับเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ แม่ขอบคุณช้ำด้วยนะครับสำหรับการจัด deck ดีๆมาให้เราเล่นนะครับตรงนี้ ไปติดตามก็ได้นะครับ facebook dot com slash ช้ำ hs นะครับ แหมเข้มข้นบอกเลยว่าเข้มข้นคนคากคนจางนะครับ
อลิเรีย พบกับ
เฮ้ย
ซี่
ให้หยุนให้หยุน
มาสนุกกันดีกว่า จงคุกเข่าให้กับพลังอำนาจแห่งเหล่าเอลฟ์
หา drop หนึ่งหาเหยินหาอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ drop สองเขาแทบอะไอตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลย อ่ามาฮึบ อ่าเรียบร้อยเหยินเหยินโอ้โหเหยินทูดเหยินทูด เรียบร้อยเจอเหยินมงกุฎทูดเข้าไป
เสร็จแล้ว
เหยินนี่มันเก่งจริง โดนโดนโดน เออจะฆ่าตัวไหนจะฆ่าจะฆ่าเหยินหรือฆ่ามาซูลมาซูลนี่มันเป็นเป็นแมวปะ มันเป็นตัวอะไรวะ ช่างมันเถอะ โอ้ shit
ผนึกเวทมนต์มัน
ข้าอัปเกรดให้แล้ว
มา
นี่แน่ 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 ทำไมกูไม่เคลือบตัวนี้วะนั่นสิขออีก turn ขออีก turn ขอเสียบอีก turn หนึ่ง โอ้โหมัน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  สิบ damage เบาๆค่ะที่รักขา
ล้มเหลว
นี่เพราะว่าเราอะพิเศษรู้ป่ะ deck เนี้ย deck เนี้ยมันพิเศษยังไงรู้ป่ะ deck นี้มันพิเศษยังไงรู้ป่ะ ฮะ deck นี้มันพิเศษใส่ไข่ลงไปยังไงล่ะ ผ่าน deck นี้แพ้ทางอะไรบ้างครับ เอ่อแพ้ทาง deck heal รัวๆนะครับ deck ทางพวก control จ๋าๆเรา body body เราหมดมือถูกป่ะ เอ้ยห้าว่ะห้าคืออะไรอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยมันสูบดูดหมดเลยทีนี้ โอ้โห ก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่นะ เจอเนี่ยเด็กเคลียร์เก่งๆอย่างวอลล็อกเนี่ยเราก็เสียเปรียบนะครับ ก็ <laughs> แล้วแต่นะ โอ้จูเสือเรียบร้อยไส้ขาด
ยอดเยี่ยม
เรียบร้อยไส้ขาด มงกุฎทูตมงกุฎทูต เด็กนี่เด็กหรือเปลือกหอย คนมันชั่ว สองศูนย์สองศูนย์ขึ้นยังหงบอกเลยเด็กเนี้ยขึ้นยังหง
อลีเรีย พบกับ
เฮ้ยเจอแกนดอฟว่ะไอ้แกนดอฟอันนี้เป็นแกนดอฟนะ
จงคุกเข่าให้กับพลังอำนาจแห่งเหล่าเอลฟ์
แกนดรอฟแกนดรอฟ โอเคมีเหยินมีเหยินก็ดีมีเหยินก็บีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ ไปจัดอ้าวเหยินทูตอีกแล้วเหยินทูต สัตว์เหยินทูต โคตรโหด นะครับน่าสนุกวันนี้เล่น บี จี ไหมครับวันนี้คงไม่ได้เล่น บี จี นะนะครับ เจอเหยินทูตเข้าไป เฮ้ยมัน โอเค ยังไงเรา
เจ้าไม่ได้เลือกไม้กายสิทธิ์
ไอ้ตัวนั้นมันยิงเท่าไหร่วะไอ้ใบนั้นมันยิงเท่าไหร่วะมันมีอ๋อไม่เอ้ย ต้องเป็นดอกสี่ดอกสี่ยิงหกถูกป่ะ ต้องเป็นดอกสี่ยิงหก
ทำอะไรดี
แต่ก็ต้องเล่นแหละก็ต้องเล่นแหละ เอาจริง แล้วมีปะล่ะ แล้วมีปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะฆ่ามันจะฆ่าหมาเราแล้ว ฮะชนเลยเหรอ อ๋อโอเคศูนย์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 คืออะไรอ๋อยิงยิงยิงซ้ำโอ้โหยมันเด็กอัจฉริยะว่ะ อดเลย อดหล่อเท่เลยทีนี้
ผนึกเวทมนต์มัน
โหไม่ได้หล่อเท่เลย ไม่ได้หล่อเท่เลยทอดเลยเสียงเกมเบาเหรอเสียงเกมเบาไหม โอ้ทูดอีกแล้วทูดสองทูดเลยเหรอ
ล้มเหลว
เรียบร้อยจัดไปกับพี่ไฟจัดไปกับพี่ไฟ turn หก turn เจ็ดมงกุฎทูต มาสิครับยังไงดีครับยังไงดีครับพ่อหนุ่มเล่นเอ็กโกนี่ก็ดีนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ โยนโยนไปให้เขาแก้แก้บอร์ดนะ เขายังไม่ทำ quest เลยอ่ะเขาไม่ทำ quest เหรอ หลังกาเขาสวยจัง เชี่ยมาแล้วว่ะโอ้ยยิงยิงยับยับอ่ะยิงยับยับมีการยิงยับยับกันเกิดขึ้น
เสร็จแล้ว
ตอดตอดตอดอย่างเดียวโอ้ยหนูฮ่าฮ่าบอกแล้วเด็กนี่มันพิเศษรู้ว่ามันพิเศษยังไงพิเศษใส่ไข่ยังไงล่ะ เฮ้ยมันฆ่าหมดเลยว่ะ เชี่ยมันฆ่าหนูมันฆ่าหนูหมดบ่อแน่นอนอ่ะ
อู้ในนี้ต้องมีของเด็ดแน่นอน
โอ้โห โอ้โห เช็คด่วนเช็คด่วน พี่สอนดู enjoy กับ deck นี้มาก <laughs> deck ว่ากดตีนอ่ะเชี่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เช็คเช็ค สาวเช็คสาวเช็ค โอ้โหโดนระเบิดโอ้ยเจ็บ เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากทำร้ายใคร เชิญช้อปปิ้งเจ้าค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะที่รัก คนชั่ว ของชอบคุณก็แหละนะครับ คนชั่ว ก็ว่าอยู่เมื่อวานหายไปไหนอ๋อครับ เชี่ยมันแก้บอร์ดมันแก้แล้วมันแก้แล้ว อือสุยไซปะเนี่ยเราอะ สุยไซไม่ดีนะการฆ่าตัวตายเป็นบาปนะรู้ยัง โอเค เอาไปก่อนสิบสองเอาไปก่อนสิบสอง ชิถ้าลงใบนี้จะลงใบนี้ไม่ได้อยากลงใบนี้มากอยากลงใบนี้มากๆเต็มข้อเต็มข้อ จัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ขำยังกับคนบ้า
เจ้าต้องวิ่งให้เร็วกว่านั้น
เชี่ยสิบเก้า damage ตายปะเนี่ย จั่วด้วยหนึ่งใบ แล้วจบ turn ป่ะเรียบร้อย
สู้ได้
เต็มข้อ สามศูนย์ นี่มัน deck อะไรของเขาวะเนี่ย